สวัสดีครับผมนนทวัฒน์เตชะธรรมเสนครับจากบริษัท NNT Organize ครับแล้ววันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่ท่าเรืออันดามันซีซันทราเวลนะครับจังหวัดพังงานั่นเองครับวันนี้นะครับเรามาทำการฉีดโฟมนะครับเรือเฟอร์รารี่นะครับเฟอร์รารี่เรือขนาดใหญ่นะครับซึ่งอยู่ข้างหลังเรานี่เองครับฉีดโฟมกันความร้อนภายในครับฉีดกรุผนังข้างในนะครับความหนา2นิ้วนะครับทั้งหมด9ห้องนะครับก็ซึ่งเป็นงานที่ยากมากพอสมควรแล้วก็เป็นงานเรือเฟอร์รารี่ลำแรกที่เราได้ทำการฉีดโฟมในวันนี้นะครับเป็นการพ่นนะครับพ่นผนังเพื่อรักษาความเย็นรักษาอุณหภูมินะครับแล้วก็ป้องกันความร้อนจากภายนอกสู่ภายในนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนและวิธีการทำงานของเราดีกว่าครับว่าเป็นอย่างไรบ้างความยากง่ายงานของวันนี้เป็นยังไงบ้างการเก็บงานจะยากขนาดไหนการทำงานของเราจะยากอย่างไรบ้างเดี๋ยวตามเข้าไปดูบนเรือเลยครับตามมาเลย ครับแล้วตอนนี้ครับเราก็มาอยู่กันห้องที่เราทำการพ่นเสร็จแล้วครับก็อันนี้ก็คือผนังครับที่เราทำการพ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับตอนแรกจะเป็นช่องว่างครับช่องว่างแต่ละช่องนะครับเราก็จะทำการพ่น ปิดช่องนี้ครับให้เต็มแล้วเดี๋ยวลูกค้าจะปูพื้นด้วย ไม้เชอร่าหรือไม้ฝาหรือแผ่นผนังนั่นเองครับยิงน็อตสกรูเข้าไปตามโครงข้าวอย่างนี้ครับแล้วก็ปิดเข้าไปอันนี้ก็จะช่วยรักษาความเย็นครับแล้วป้องกันความร้อนจากภายนอกได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ การใช้งานเนี่ยอยู่ได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นนะครับเกิน20 ปีแน่นอนครับเพราะฉีดครั้งนี้ก็อยู่ได้อีกยาวนานเลยครับเพราะว่า เป็นผนังไม่โดนน้ำไม่โดนความชื้นหรือว่าไม่มีอะไรมากัดก่อนหรือว่ากัดกินได้นะครับก็จะทำให้โฟมเนี่ยที่เราฉีดในวันนี้จะอยู่ได้นานมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับนี่ก็คือห้องนี้คือที่เราฉีดเสร็จหมดแล้วนะครับที่เห็นครับก็รอที่จะปิดผนังครับที่เรามาทำงานวันนี้ก็คือมีหมด9ห้องนั่นเองครับนี่ก็เป็นห้องแรกนะครับที่เราฉีดแล้วเดี๋ยวเราไปดูห้องต่างๆส่วนที่เหลือกันอยู่ครับว่าเราฉีดไปถึงไหนแล้วแล้วก็ เสร็จไปถึงไหนแล้วตามเข้ามาดูเลยครับ ก็ลูกค้าจะตีโครงข้าวไว้แบบนี้ครับเราก็จะทำการพ่นจากพื้นผนังข้างในนะครับมา2นิ้วพ่นขึ้นมา2นิ้วแล้วลูกค้าก็จะปิดแผ่นครับเพื่อให้เรียบร้อยแผ่นที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นแผ่นอย่างผนังนี้ครับที่เห็นกันอยู่ข้างนี้ก็คือแผ่นที่จะเอามาปิดนะครับเนี่ยก็จะป้องกันความร้อนป้องกันการรั่วซึมหรือว่าป้องกันน้ำเข้าเรือได้ด้วยนะครับแล้วก็รักษาอุณหภูมิความเย็นภายในให้คงที่แล้วก็ประหยัดแอร์เรื่องค่าไฟค่าใช้จ่ายต่างๆภายในเรือได้นั่นเองครับส่วนห้องนี้นะครับเรายังไม่ทำการฉีดเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าตอนที่ลูกน้องทำการพ่นแล้วจะเป็นอย่างไรบ้างฉีดแล้วจะเป็นอย่างไรบ้างครับดูวิธีการและขั้นตอนการพ่นกันต่อไปเลยครับเดี๋ยวมาดูกันตรงช่วงที่ เรากำลังพ่นกันดีกว่าครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างครับ ครับแล้ววันนี้ครับเราก็ได้ทำการพ่นผนังห้องเรือนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับที่ท่าเรือซีซันทราเวลนะครับอันดามันซีซันทราเวลนั่นเองก็คือเป็นท่าเรือที่อยู่จังหวัดพังงาครับเราก็ทำการพ่นทั้งหมด 5 วันนะครับติดต่อกันก็เพราะว่าจะเนื่องจากวันแรกเรามาก็ได้ทำการขนเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือก็เสียเวลาไป1วันแล้ววันนี้วันที่ 5 ก็ได้ทำการพ่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับเป็นที่น่าพึงพอใจแล้วก็เป็นที่ เสร็จงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับให้กับลูกค้าลูกค้าตรวจงานก็โอเคผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผนังก็รอการกุแล้วก็เก็บงานอีกนิดหน่อยก็จะเป็นการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นอย่างไรบ้างครับกับการมาดูงานนะครับพ่นเรือนะครับพ่นผนังเรือแบบนี้ครับเรือเฟอร์รี่ลำใหญ่นะครับที่จังหวัดพังงาของเราในวันนี้นะครับขั้นตอนและวิธีการต่างๆนะครับการขนย้ายการขึ้นของบนเรือการพ่นและการปาดนะครับก็ดูได้จากในคลิปได้ทุกขั้นตอนเลยครับในการทำงานของเรานะครับส่วนลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจติดต่อสอบถามเรื่องงานพ่นนะครับพ่นเรือผนังห้องนะครับไม่ว่าจะเป็นห้องเรือประมงนะครับหรือว่าห้องเรือเฟอร์รี่แบบนี้ครับผนังบ้านครับผนังห้องเย็นครับหรือว่าพ่นใต้หลังคากันความร้อนครับหรือว่าพ่นบ้านนะครับพ่นใต้หลังคาบ้านพ่นใต้หลังคาโรงงานครับเพื่อลดอุณหภูมิลดความร้อนครับแล้วก็ฉีดใต้พื้นบ้านครับป้องกันโพรงครับไม่ให้มีโพรงครับหรือว่าไม่ให้น้ำเข้านะครับป้องกันสัตว์เลื้อยคลานต่างๆครับฉีดทุ่นลอยน้ำไม่ว่าจะเป็นทุ่นลอยน้ำทุ่นเหล็กโป๊ะเหล็กนะโป๊ะปูนต่างๆนะครับก็สามารถเรียกใช้ทีมงานพวกเราได้นะครับแล้วก็อีกอย่างนึงครับก็ที่เราขายเป็นอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้ก็คือถังฉีดโฟม200 ลิตรนะครับเราก็ขายเป็นอันดับหนึ่งในประเทศนะครับซึ่งมียอดขายมากกว่า 1,000 ใบต่อเดือนนั่นเองครับถ้าสนใจแล้วก็สามารถติดต่อสอบถาม ทุกช่องทางด้านล่างนี้ครับไม่ว่าจะเป็น Google Facebook Line แอดหรือว่า TikTok นะครับแล้วก็ฝากช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe นะครับเพื่อว่าเวลาเรามาทำงานครับผลงานแปลกๆใหม่ๆแบบนี้ครับเรือลำนี้ครับหรือว่าเรือทรงอื่นๆเรือลำอื่นๆนะครับหรือว่าห้องเย็นต่างๆนานาหรือว่า งานที่แปลกๆใหม่ที่ยังไม่เคยรับชมนะครับว่ามีการฉีดโฟมได้หรอฉีดโฟมแบบนี้ได้หรอใช้โฟมมาทำอย่างนี้ได้หรอก็จะได้รับชมก่อนใครนั่นเองเพียงกดกระดิ่งกด Subscribe ไว้นั่นเองครับส่วนวันนี้นะครับผมนนทวัฒน์เตชะธรรมเศรษฐ์และทีมงานบริษัท NNT Organize นะครับต้องขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมคลิปดีๆของเราจนจบคลิปนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ